อ่าคงจะพร้อมเนาะต่อไปน้อมจิตน้อมใจบูชาพระรัตนตรัย ต่อไปขอเจริญพรคุณพ่อ ดำรงไทยบุญแน่นเป็นประธาน จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเจริญพร
ค่ะ ขอโอกาส หลวงตาครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ
เอาละโยมพอ
หากว่า
เอ อ
เรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสัพพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพ พุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐานอยู่ สอนรอน พวงข้า ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี
อืม
จงปราณีปวงข้า
สาธุ
เถิด
สาธุ สาธุ อ้วนบ่ได้มา บ่ เออ ยาวออกมันยังไม่อยู่
อะ ระหังสัมมา
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
เอาไปบูชาแล้วนั้น
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อะยังภั นเต วิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา ต ติยมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายผู้มีบุญเด้อ จากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษ คือศีลาภรณ์น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอมและก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตัง
สา ธุ อามาพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เจริญพรก็ ดำรงไทยเด้อบูชาขอบพระคุณ น้อมจิตน้อมใจตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเม ทานัง
ทัตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปาริสุทธั
ปาริสุทธัง
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมั
อิมัง
ง สุปพยัญชนะสัมปันน
สุป
ัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนั
สาลีนัง
ง โอทน
โอัทนา
ง โอทะกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกาบ
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำมันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับเครื่องไทยทาน ไอ้น้องอิงลิฟขยับไปใกล้ๆ เอา ถวายสังฆทานเด้อ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตาน
ภัติตานิ
สะปริวาราน
สะปะริวารานิ
ิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
กาล
ง
กตานัง
สัพพสัตตานั
สัพพสตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่า
้ แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงร
โปรัดจงร
บ ภัตัตาหาร
บ ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์ สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง ถึงมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประกา
คือสุขในมนุ
ร คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวร
สุขในสวรรค์
รค์ สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้ว
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ย พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร
การให้สิ่งของ ขอจ็งให้สำเร
จ ซึ่งอาสาวะไข
็จ ซึ่งอาสาวะไขย
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจโยุ โห ตุ
สาธุ
ยกถวายเด้อ แม่ชีพรทิพย์หอระพิงทำบุญสังฆทานหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เอาทั้งหันเอาเข่าหันเด้อ เออพร้อมกันพร้อมกัน
เออมาน้องอิงเรียบเนี่ยเนี่ยถวายซ้ายมือนี่ละมาเออนะ
อ้าว
อ่าหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ถวายน้ำดื่มเด้อ ครูบาอาจารย์จะเมตตาไปรับทางโน้นเอาจับทางคนเด้อพอดำรง พอดำรงไทย หนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
โอ้เสียงนิพพานนี่เนาะ ดังก้องสนั่นถึงพรหมโลก จากมนุษย์โลกถึงสวรรค์และตลอดพรหมโลก เอานั่ง